สเกล ไอ้บอลมันเลสเกล
มีตัวแดงแล้ว กลัวแล้วสัตว์
เออตึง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 ร้องร้อง อืมเข้าที่หัว
อืมเขาที่หัว
แล้ว
เฮ้ยลูกธนูกลัว
น้องบอล นี่มันมึงนี่วะ
ไปถอยไปเออไอ้เหี้ยมันเอากูล่วงเลย
หลอดมันใช่เวลามาขู่มันไหม
เฮ้ยเหี้ย
มันไม่ใช่เวลามาขู่มันนะหลอดมันเอามันฟังภาษาเราไม่รู้เรื่องนะหลอด
เออ เอ้ยเขาคือหนึ่งในทีมของเรา แล้วเขาไปแขวนในตรงนั้นนะ
เฮีย
แขวนคอตายไงดอด
เขาแขวนคออะไรดูวิวละมั้ง
อ่ะพี่
<laughs> ชมวิวก็
โอเคพี่
คงจะดูวิวอ่ะไอ้เหี้ยวิวสวย
ยาวแดดโอ้
อ่ะ
ดี
วิว เฮ้ยเฮียมีน้องบอลอยู่ด้วย เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
ฮะไอเด็กเหี้ยนั่นนะนะ ตบเด็กก่อนไอ้สัส
เฮ้ยหลอด
เฮ้ยเหี้ยเด็กไม่บีบอยไอ้สัตว์
เฮ้ยเด็กบีบอยเฮียอะไรวะ นี่มีอาหารกระป๋องอีกแล้วเต็ม
เฮ้ยเหี้ย
อะไรเฮ้ยอะไร
อ๋อเหี้ยกดแดกน้ำแล้วไม่ไงนะ สุดเฮ้ย
มึงมาแดกน้ำเลยทำเฮียอะไรเนี่ยนะ ร้องซะดังกูตกใจ
โอ้ แป๊บหนึ่งไม่ไฟมองไม่เห็นเลยนะ
เฮ้ยมันขู่หลอดเหรอ
ไม่คือมันไม่เห็นจริงๆอ่ะ
มึงว่าในนี้มึงว่าในนี้จะมีฉลามป่าวะ
ผมมาตรงไหน
เกินไอ้เหี้ย
ฉลาม
ไอ้สัตว์
ฉลาม
จระเข้ว่าไปอย่างไอ้เหี้ยงูก็อีกเรื่องหนึ่งไอ้สัตว์ จะเป็นฉลามเลยเหรอก็เกินไอ้เหี้ย
ฉลาม เหี้ยฉลามมันเกิดทุกที่แหละ อร่อยทุกที่ที่มีฉลาม
ไอ้สัตว์มันเป็นอะไรเป็นช้างนาโดไงไอ้เหี้ย
จักนะโด
ทำไมเอ่อทำทำไมเขาเขา
ตัวจู
เฮ้ย
ดู
เนียร์
เนียเลย
เนียบายแล้วนะเฮ้ยแล้วหอกกู หอกกู
สองตัว
เหี้ย
สองตัวคัน
รู้ได้ไงหลักชื่อไว้เหรอ
ไอ้สัตว์
ตอนนี้มีสองตัวรอบรอบเรานะ เฮ้ยไม่ใช่นะมัน นั่นนั่นมันกว้าง
เดี๋ยวเจนี่
ไม่ใช่ไกลไหม
หลอดไม่เห็นกวางเป็นคนป่าเหี้ยหลอดหลอน
ไม่ไม่ไม่ใช่
อ่ะฮะนอนละ
ไอ้ปลุกกูนะ
อ่าฮะ
มาดิเหี้ย
สัตว์
เฮ้ยมาแล้วโอ้ยไอ้เหี้ยแม่งแกนี่จ่ายสัส
มาแล้วซ้าย
แม่งโพกผ้ามาด้วย
ไปถอยไปเออไอ้เหี้ยมันเอากูล่วงเลย
หลอดมันใช่เวลามาขู่มันไหม
เฮ้ยเหี้ย
มันไม่ใช่เวลามาขู่มันนะหลอดมันเอามันฟังภาษาเราไม่รู้เรื่องนะหลอด
เออ เออ ไม่คือกูจะกูกูจะแทงให้มันกระเด็นเข้าไอ้ถอยถอยถอยเข้ากอง
อันนี้ใส่มา เฮ้ยเหี้ย เฮ้ยเหี้ย
แต่กูมองไม่เห็นเหี้ยมันอยู่ไหนวะเฮ้ยมันใส่เกราะด้วยเหี้ยมันยิงไม่เข้าเมื่อกี้
ไฟไง ผมล่วง
อืมเกาะกระดูกมันยิงไม่เข้า
เอ่อกระโหลก
เอ้า
ปกติสัตว์อ่ะ
กระโหลกกระโหลกครึ่งหนึ่งแล้ว
โอเคโอเค
thank you
ไอสัตว์เมื่อกี้กูเห็นมันยิงแล้วมันสะเก็ดเป้งป้งเป้งเป้งเป้งปุ้งปิ้งป้งป้งเลย
เฮ้ย
เรากดนอนก็ได้ เช้าจะทำอะไรกัน
ควักปืนเลยสัตว์เลย
สัตว์เอ้ยไม่นั้น
อีกแล้วเหรอ
แม่งไม่ยอมให้กูนอนเอ้ยบอลมันมาแล้ว
ไม่จบเหรอ
เอ้ยไอสัตว์ไอสัตว์เขาไม่เข้าซ้าย
เฮ้ยอยู่ไหนวะเฮ้ยโอ้โห
เออมันซ้ำกูอ๋อ คนล้มอย่าซ้ำ
เฮ้ยเอ้ยเหี้ยโอ้โหแม่งวิ่งชับเลย
แล้วรอด
นี่แหละเหตุผลอีกหนึ่งเหตุผลที่กูอยากจะทำ
เออ
กองไฟเยอะๆไอสัตว์จะได้สว่างๆไอ้เหี้ย
ใช่ ใช่
ไงเควินเราก็ใช้มันไปตัดไม้อยู่แล้ว
เฮ้ย จะได้นอนไหมเนี่ยวันนี้
กูก็ดื้อด้วยดิ
สัตว์เฮ้ยแม่งหลังเลยข้างหลัง
โอ้ยเหี้ย
เออไอสัตว์
เหี้ยสปอนหลังเลย
ลุกขึ้นมา
ตอน
ลุกขึ้นมา
คือไม่จบง่ายๆอ่ะถ้าถ้าเราไม่ฆ่ามันอ่ะ
กู มันมืดอะมันมองไม่เห็นนะดิ
อยากฆ่ามันอยู่
กูอยากฆ่ามันแหละมันมืดไอ้เหี้ยมองไม่เห็น
เออ โอ้เหี้ย
เอ้ยมึงจะโดมึงต่อยไปขนาดนั้นเลย เหี้ยแล้วมันก็หายไปเลยนะไอ้ห่าคนตีน
อยากให้มันมาป่ะล่ะพี่
เข้ามาดิ
แต่ไปดิ
เอาเข้ามาก็นอนดิมา
ผิดเนี่ยเอา
เฮ้ย
มา
มึงเข้ามาดิมึงเข้ามา
แชมป์
อือ
เอาสิกูร่วงโอเค
เอาสิกูล่วง
อืม
เฮ้ยซ้ำซ้ำซ้ำเลย ยี่มันโหดร้ายยังวะ
สัตว์กูจะนอนเฮีย
เดี๋ยวต้องปักโคมไฟไว้รอบๆนะอย่างน้อยก็เห็น
ไม่เช้านี้เดี๋ยวกูจะทำข้อโคเออกองไฟไว้รอบบ้านเลยสัตว์
ต้องเดี๋ยวมันก็เดินเหยียบอีกอ่ะ
มึงทำคบไฟเถอะไอ้เหี้ย
เออทำโคมไฟไว้รอบๆให้เราเห็น
ถ้ามึงทำกองไฟกูเกรงว่ามึงจะตายก่อนมัน
อ๋อโอเค เฮียแล้วกูจะเพิ่มเลือดยังไง เฮียไม่ว่าเมื่อคืนจะฝนตกหนักยังไงเฮียจุดไฟก็ติดอยู่ดี
อย่าให้มันดับเลย
ก็ดีแล้วมึงอยากแบบกินเฮลวะไรไอ้เหี้ย
<laughs> นรกใช่ไหม
อืมหลอดหลอดไม้กินไม้เขาไม่เป็นไรหรอก
กูไม่ไม่ใช่หม้อกู
เอาตายเลยหมอน้องบอล
กูกูกูเองกูเอง
แดกไม้ไปมึงอะเพิ่มแคลเซียม ไหน โอ้โห เอาแล้วผมจะเอาของพี่ยังไงแล้วเนี่ย
เราต้องดึงดึงเชือกจากข้างบนหรือเปล่า
เอา
อ๋อ
เฮ้ย
ยิงเนี่ยไอ้เฮีย
ไอ้เหี้ยยิงเชือกเอ้ยไฟฉาย
เอ้ยเขาคือหนึ่งในทีมของเรา แล้วเขาไปแขวนในตรงนั้นนะ
เหี้ย
แขวนคอตายไงดอด
เขาแขวนคออะไรดูวิวละมั้ง
อ่ะพี่
ชมวิวไม่
โอเคพี่
ผมจะดูวิวอ่ะไอ้เหี้ยวิวมันสวย
อยากแขวนคอ
อ่า
ดี
วิวมันสวย
เอาเป็นว่าทุกคนทุกคนเก็บของหมดเลยใช่ไหม
ครับทำไมอ่ะ
เกี่ยวแล้วเกี่ยวแล้ว
เฮ้ยลอยทำอะไรเฮ้ยลอยนั่นเพื่อนเรานะเฮ้ยหลอดยา
เต็มเหรอเฮ้ยเฮ้ย
หลอดไม่แกสับเพื่อนเราแล้ว
หลอดมันทำไม่ได้ หลอดมันทำไม่ได้
โหดมากไอ้หนุ่มคนนี้จิตใจมันอำมหิตสุดๆ
เราเราไม่สามารถสับเพื่อนเราได้หลอด
เพราะว่าเราเป็นเนื้อคนเมืองมันไม่อร่อยใช่ไหม
กูลองมาก่อนแล้วเฮีย
เฮ้ยนี่นี่นี่ใกล้ๆนี้มันมีนั่นด้วยมีถ้ำอยู่ด้วยไปเราไปต่อ หาโดน เขาแขวนคอทำไม ชมวิวมั้ง คำถามมันแปลกๆว่ะ เฮ้ย เออ ตีลังกาเลย
เอาเอาเอาถึงตายเลยเหรอพี่
เฮ้ยเราจะเก็บไว้ทำไมล่ะถ้าเราไม่เอามันถึงตายมันก็จะเอาหอกเราไป
เฮ้ยพี่
ไป
ไอ้เหี้ยมันมีมีคนยืนเฝ้าอยู่อะใช่วะหรือว่ามันไอ้นั่นไม่ใช่นี่วะ
เขามีเดอะรูทอยู่อ่ะเขาใครแม่งตั้งป้ายโชว์ไว้วะเฮ้ย
มาดักทางเข้า
มันยืนนิ่งยังไง
ไม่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 เพื่อนเราโดนตั้งตั้งไอ้นั่นไว้อะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยรุ่นที่หนึ่งทำไมทำอย่างนี้วะ
ตัวอีทำอะไรอะ
เฮ้ยหนังกระติก
เชือกผ้า โอ้ยเฮีย
มึงสิเหี้ย
มึงอะไร
ก็คือมึงจะเตือนพวกกูว่าถ้าเข้าไปจะโดน ได้กูเข้า
คิดว่ากูจะกลัวอย่างนั้นเหรอมันทำอย่างนี้กับเพื่อนกูนะมึงจะไม่น่ามาทำอย่างนี้ มึงคิดว่าเพื่อนกูเป็นป้ายปักโชว์มึงทำแบบนี้ฮะ ไอ้สัตว์แล้วถือไม้ไว้ด้วย
คานอย่างเงี้ยไอสัตว์
เราเห็นอะไร
ปาหินเหรอ
เออ
เออทำไมต้องดูเดือดขนาดนั้นน่ะ
เออหลอดไม่เดือดหลอดมันเดือดแล้ววะ
เดือดอะไรขนาดนั้นน่ะ
เอาไหมเอาสักกระป๋องไหมเอเนจีดิ้งอะ
เพียงไหวโอเคพี่ไหวอยู่ อาหารเราก็มีตั้งเยอะแต่ไม่มีที่เปิดกระป๋อง ใช้มีดสิวะ มีด <laughs> งัด กระป๋องอ่ะ
เฮีย
ผู้ดีต้องเปิดกระป๋องที่เปิดกระป๋องอย่างเดียวเลยมีดอะมีด
ขวานก็มี ไปพี่แคมป์
มีทุกอย่างอ่ะ
เฮ้ยแคมป์ว่ะ
แคมป์ใหญ่
ผมจะอ่ะ เดินเดินมันเดินมันเดินหนีอะ
มันรู้ไงว่าหลอดโหดร้าย มันบอกไม่สู้แล้ววุฒคุงกลัวแล้ว
เฮ้ยมีกระป๋องเพิ่ม
เฮียนึกถึงคือคือไฟสควอตเลยเหรอพี่
ใช่
แค่แค่มาเฉยๆก็ได้อะแต่ทำไมต้องฆ่ายกยกยกแคมป์ด้วย
แต่ก็ไม่รู้ไงว่าเขาเป็นพวกอ่ะ มีดีก็ต้องโชว์ปะวะ ถ้าไม่มีถ้าไม่โชว์ก็แสดงว่าไม่มี
แม่งแต่โคตรถูกอีก
เอ้ยโอ้ยกาจะปองหวานหวาน
ไอสัตว์
นั่นแหละเหตุผลที่กู
กูกูกูงงตรงที่ว่าทำไมเปิดกระเป๋ามาเจอหอยด้วยวะ
พี่ เราเราสามารถสับ ไอ้พวกนี้เพื่อเอาสกิดบอร์ดได้ ไอ้พวกไอ้เนี่ย
เออกรีดบอร์ดทำระเบิดอะดิ มึงว่าในบ่อนี้จะมีฉลามปะวะ <laughs> ฉลามน้ำจืด
ถ้าบอกว่าจระเข้ก็น่าคุยอยู่เฮีย
เฮ้ยฉลามน้ำจืดไง
ฉลามที่พอเลยอะ
ไอ้เหี้ยมึงมึงมึงไม่เคยดูอะดิ Under Paris อะ <laughs>
เฮ้ยเฮียหนังเฮียนั่นนะ
โอ้ยหนังดีมึงว่าหนังดีอย่างนี้ได้ยังไง เนี่ยดีกว่าชักกระโดน
อย่าฆ่าเขาเขามีชีวิตจิตใจ
เออพวกมึงอะดูหนังเม็กที่เจสันสเตแธมเล่นเยอะเกินไปเหี้ย ไอ้บอล โอ้โหเต็มเลย
หืม
ดูดิ
เฮีย
ทำไมมีพ่อหลายคนอย่างเงี้ย
ว่าเหมือนเราต้องดำด้วยเปล่าวะ
เฮ้ยเหยียดเหรอ
ไม้เชือก
ดำน้ำ พี่ทำอะไรอ่ะพี่เก็บอะไรอ่ะ มีแฟร์
เอ้า ต้องกดใช้ก่อนด้วย
เปิดดิ เออไม่เปิดเปิดฝาจะด้วยไหนนั่นยังไง
เออ
แล้วจุดไงอะ จุดคบเพลิงไงวะ
อู้ ล่วงไปแล้วหนึ่ง
หยิบออกมากดกดไฟฉายไอ้กดกด
อ๋อกดตัว L ค้าง
กดแล้วคะ
อ่ะกูเอง
จุดสูบได้นะ
โอ้ย เออ เออโอ้โหหลอดรับอะไรขนาดนั้นน่ะ
เออไอ้เหี้ยมันตกร่วงเลย
หลอดแม่งโดนไปสองคอมโบ
ตัดมึงเจ็บกันเป็นไหมเนี่ย
เฮ้ยเฮียโดนโอ้โหไอ้สัตว์
อ้าวเฮ้ย
ไม่รู้ damage ของอาวุธแต่ละอย่าง
ก็มันมีอยู่นะแต่มันไม่มีเลขแค่นั้นเอง
อีกแล้ว
แปดสิบแล้วเก้าสิบแล้ว
ไม่กูจะเต็มแล้วกะโหลกอะ
คุณมา
เออ โดนตบที่ท้ายทอย เออไอ้สัตว์สปอนคิว
เฮ้ยโอ้โห มันต้องตายแล้วเกิดใหม่แล้วมั้งเนี่ยเฮีย
โอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ยล้มแบบจุดไฟแช็ก
ลงมาสองคนแล้วนะพี่ โอเคเรียบร้อยพี่เจอกันที่หลุมศพ
คุณมา ลุกขึ้นมา เอากูไม่ได้จะกินน้ำไอ้สัส
แฟบเลยกูไปแล้วบาย
ลุกขึ้นมา
อ่ะ
ยังไหวอยู่ยังไหวอยู่เรายังไหวอยู่
เอ้ยเฮีย มาหกพัน
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
เดี๋ยวมันต้องให้มันนิ่งๆก่อนนะ มึงก็จะวิ่งเหี้ยเนี่ยไอ้สัส
มาครับมาแล้ว แต่มาแล้ว
อืม ร้อย
ล่วง
อืมไอสัตว์ฮอกเอิญ เฮ้ยเฮ้ยมันจู่โจมฮอกเอิญ
โอ้ย
เออไอสัตว์มองไม่เห็นมัน เหี้ยไปโดน เข้า เอาหน้าฮะเข้าไปรับเฉย
มันดับไวที่เป่งเลย อ้า
แม่มือไอสัตว์โดน damage dot อะ
ไอ้บอล
ฮะ
ดูดิ ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ
อ๋อผมเห็นละไอพี่
Something is big
บิ๊กเลย
เออ มันเป็นเออเขาเรียกว่าอะไรนะ เออ
แล้วแต่
ชีวจักรกลอะเฮียเอ้ยไม่ใช่ชีวะชีวภาพอะ
อะไรวะเนี่ย
มันจะไม่ออกมาตีเราหรือเปล่า
ลองเดินเข้าไปเช็คแห้งกับมันหน่อยดิ
หรอมึงก็ไปดิมึงอยู่ใกล้อ่ะ
โอ้โหพวกมึงนี่มันป๊อตจริงๆ reload
ทานดู
ไอ้สัตว์นั่นตัวเหี้ยอะไรล่ะ
ในนามของพระผู้เป็นเจ้ากูขอบอกให้พวกมึงถอยไป
อุ๊ย เฮ้ยถอยจริงว่ะ กูเป็นเล่น
สอยก็ไอ้เหี้ยละ
เออเออเฮ้ยเฮ้ย
พระสงฆ์พระสงฆ์
เฮ้ย
พระสงฆ์เออไอสัตว์มันตกพระร่วงแล้ว
พระสงฆ์พระสงฆ์กู เชี่ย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 หยุด
พระสงฆ์ขอพระสงฆ์ขอไปเกิดได้ไหมอ่ะ
มันมาเกิดอะไรหลอดถ้ามันไปเกิดข้างนอกขึ้นมาทำไง
มันพี่มาเดินมา
ก็กูก็กลับบ้านไง
โอ้หลอดไม่จะหนีกลับบ้านทิ้งกูน้องบอลไว้เนี่ยนะไอสัตว์โดนยิงหัวไม่ตาย
เฮ้ยเหี้ย ไม่หรอกไปเกิดข้างในนู่นนะพี่
อืม เฮ้ย
เอาไอ้เหี้ยหอกกูโอ้
เอาเลยเดี๋ยวพระเดี๋ยวพระอ่า
โอ้เออ
เดี๋ยวหลวงพ่อขอออกไปเกิด
ปลาปักมันจะหายไปตรงนึง
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
หลวงพ่อไปเกิดละบาย
เฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าอย่าไอสัตว์อย่า แป๊บนึงนะบอลกูเคลียร์อีนี่อยู่อีดวก เฮ้ยเฮ้ย สัตว์กระสุนหมด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยตกใจยี่ใครมาข้างหลัง
กูแล้วกูก็ร่วงแล้วมารับแทนพี่เบนซ์
ไอ้บอลไอ้บอล มันมาแล้ว
อย่างนั้นแล้วพี่เบนซ์ก็ลากมันมาตรงตรงสปอนเลยเนี่ย
เฮ้ยเหี้ย
โอ้ยโอ้
นั่นไงล่ะลากมาตัวสปอร์ตสัตว์เอ้ยแม่งวิ่งมาชาร์จหน้ากูเลยเหี้ย
ดูด้วยกูยังไม่อยากตาย
ไอ้เหี้ย
อื้อ
ใครแม่งกินเป๊
ที่เรา
สัตว์
ปซี่ใกล้ๆกูเนี่ย
เนี่ยกูยังไม่ทันได้เปิดยังไม่ทันได้หยิบกระเป๋าเลยกระเป๋ายังเก็บไม่เสร็จเลยอะ
ปักต่อยวะ
ไปเลยมันตกไปเลยมันตีสองที เวลามันเอาหัวโขกหัวโขกกับสองที
อ๋อ
โอ้ยเหี้ยแม่งหันมาซัดกูทีเดียวร่วงเลย
ด้วยโอ้ด้วย
เอ้ย
โอ้มันเกิดเพื่อแบบอะไรเลย
มึงเกิด เออ
เฮ้ยเอา
มึงจะบอกให้มันถอยได้ไงล่ะ
ไอสัตว์กูนึกว่าจัดการกันแล้วไอ้เหี้ยกูหันหลังไป
ยัง
จำสัก
ในกระเป๋ากูหายไปไหนเอาทีนี้
เฮ้ยอย่าลบอย่าลบเอาวิทยากรอย่า
ไอสัตว์ กำลังเก็บกระเป๋า
พูดอย่างนั้น วันก่อน
เหี้ยไปกดกระเป๋าเย้ย นะ
ลุกมา
เฮ้ยกูช่วยมึงได้ โอเคไปละ
เฮ้ย ไอ้
เออมันตาม
ในกูฉีเอ่อ
เฮ้ย
อะไร
เจ้าเก่า
โหพี่ถือพี่แน่น
มันมาเลยสัตว์บอล
เฮ้ยพี่กู
ขอเอ่อส่งเวลาให้สักสอง
เหี้ย
ได้เลย
นาที
เออ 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 โอ้โหหอกห้าเลยนะไอ้เหี้ยมันหลบอ่ะเก็บเองเก็บเองเก็บเก็บ
ไอ้เหี้ยหก
ระวัง
เออเมาเมาเออ เออ มึงสามารถไปดึงหอกที่ตัวมันบอลแล้วก็เออ
สองเป้าเหรอ
เออ เออเหี้ย เฮ้ยหลอดแร่ทองไมครับ
ขุดไม่ได้ดิ เฮ้ยพี่พี่ตัวคาน ไอ้เหี้ยตัวยาวด้วย
ครับ
Human Centipede ไอ้สัส เหี้ยสามตัวพี่
ตัวเดียวกูก็จะแย่แล้ว
มึงเห็นนะ
มึงมีถามเลยอะ เหี้ยอะไรวะน่ะ เหมือนไอ้ที่อยู่ใน Silent Hill เลยอะ แต่ประเด็นคือ
ก็นั่นแหละ
Silent Hill มันไม่ฟิวชั่นกันอะอันนี้มันเบอร์มาในเวอร์ชัน The Thing อะ
พี่ดาหลอด
เฮ้ยเหี้ยมีน้องบอลอยู่ด้วย เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
ฮะไอเด็กเคี้ยนั่นนะนะ ตบเด็กก่อนไอ้สัส
เฮ้ยรอด
เฮ้ยเหี้ยเด็กไม่บีบอยไอ้สัส
เฮ้ยดิบีบอยเหี้ยอะไรวะ โยโยโย่เหรอ
เออ
กูทำตัวใหญ่ไม่ได้กูทำตัวกูทำเด็กเคี้ยก่อน
เฮ้ยโอ้ยเหี้ยไอ้น้องบอลอื้อ
พี่สามารถสามารถคลิกคลิกคลิกมอไซค์เพื่อชูใส่หน้าได้นะ
เฮ้ย
ฮะ
มีเหรอ
ข้า
ไม่งั้นเขียนนะ
แต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เจริญมากมั้ง
ขอ มันใช้ทำอะไรได้วะไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้น
แล้วประเด็นคือมันไม่ได้เลยนะพี่แร่ก็ไม่ได้
ไม่มันตี มันตียากเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยถอยถอยถอย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
พี่ถอย
ไปก่อนไปก่อน
เหี้ยมันมีเหี้ยมันมีเด็กเหี้ยด้วย
แทงขาแทงขา เออจุดออกอยู่ที่ขา
พี่พี่ลงไงลงมาปาเบอร์ท็อปแล้วพี่ใช่ไหม
โอ้โหพี่หลบหน่อยแล้วมึงปาเลย
หลอดปลาหลอดปลาไม่ใช่กู
โอ้โห หลบหน่อยเต็มหลังเลย หลอดไปไว้ใส่ศึกทุกเกมจริงเต็มหลังกูเลยสัตว์คนแทงเถอะแม่ง
กูก็
แม่งปาบนรถท็อปพี่ถอยปูงเต็มหลังเลยสัตว์
กูก็
กูไม่ได้แม้แต่จะเดิน เราปาหอกไหม
เออ มีเสียงตุบอ่ะไอ้เหี้ยเป็นคนปลาของใส่หัวกู
ไม่ใช่ไม่มีตรงศพไม่มีหอก เฮ้ย
นึก
เฮ้ยโอ้โหหลอดเท่เกินพี่ถ่วงไปแล้วเข้ามา พี่จะไม่ไหวแล้วหลอด
ตัวแดน
พี่หน้ามืดแล้วหลอดพี่หน้ามืดแล้ว พิมพ์หลอดแล้ว
มึงคิดว่า
เอ้ย
มึงคิดว่ากูมึงคิดว่ากูไม่มืดเหรอ
เฮ้ยเหี้ยต้องมันสองตัว
เฮ้ยไอ้
มาชุบแล้วลุกแล้วลุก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 
ลุกวิ่ง วิ่ง
วิ่ง
เดี๋ยวพี่จะเอามันเอง เออ
เหี้ยว่าเราเราค้าโมท็อปเอาไว้รออันสองอันไหมไอ้เหี้ย
เรียบร้อยมันตายแล้ว มันตายแล้ว
เหี้ยผมเลยยายกับกระปุกเดียวนะ
กระปกเออแดกไม่หมดเลยแหละกูไม่เคยเล่นเกมอะไรแล้วใช้ของคุ้มขนาดนี้มาก่อนเลย <laughs> แดกไม่หมดละเดี๋ยวกูก็หาใหม่ได้ ลองบวก
เฮ้ยเดี๋ยวนี่ไม่ใช่เควินตัวแดงเลยครับ
เฮ้ยเฮ้ยไอ้บอลไอ้บอล
เฮ้ยเหี้ย ไม่ใช่คนละตัวเมื่อกี้เควินอยู่แถวนี้
ก็กูใช่แต่มันมีอีกตัวมันวิ่งมา เออ ไอสัตว์ไอ้เหี้ยนักมวยปั้มไอสัตว์ว่าที่นักมวยปั้ม
เฮ้ย เฮีย
โคตรน่ากลัวเลยมันเหมือนเฮ้ยไอ้บอลมันชี้หน้าด่าพ่อกูแต่มึงหันไปตีเควินไอ้สัตว์
นั่น
เควินกูก็อ่อนแอเหลือเกิน
เฮียหมด
ไอ้สัตว์เควินมึงก็ขยันเดินไปมันตีไอ้เหี้ย อันนี้คือเคอรี่คือมึงมาเช็คของส่งเคอรี่ใช่ไหม
เออตอนแรกกูไม่ใช่ของเสิร์ฟเคอรี่แต่โอ้เฮีย
ล่วงไปแล้วไอ้สัตว์
เชี่ยเอ้ย ที่มันไปตีมาเลยบ้านเรา
มึงอย่าทำเควินไอ้สัตว์โอ้โหเควินกูก็เอ้ย กูว่าจะรำคาญแทนนะเควิน ก็ซื่อบื้อไปบางทีเฮ้ย
ไปปลาหอก
โอ้โหกระโดดปลาด้วยไอ้สัตว์มึงหลอกกันไปโอ้ย
เฮ้ย อืมรอรอ
มึงไอ้บอลบอลขวาบอลไอ้บอลขวา
รอนักใช่ไหม
ยืน
เห็นละเห็นละ
ยืนเป็นเพื่อนเลยสัตว์
แน่แน่ไอ้สัตว์
เออ
แน่ไอ้สัตว์
เออมาใส่เกาะไอ้นั่นด้วย
แน่เหรอ
มาใส่เกาะไอ้ไอ้
อุ้ย
นั่นไงล่ะ
ท่าตีแม่งไวสัตว์พวบเลยเหี้ย เหี้ย ลูกปลายเหรอ
เอื้อโอเค ไอ้บอลมีตัว
กูชอบตอนลูกลูกปลายจบไงยังอะ ผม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 มันนั่นอยู่
อุ้ย
โอ้ยเชี่ยกูก็เกินว่ะ
อุ้ยจะปาใส่หัวทีเดียวก็ตายเลยเหมือนกัน
แม่ง
มันเอ้ยเราเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นี่อะไรสัตว์
นี่ไงไรสัตว์
เฮ้ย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  เฮ้ย
ของทะเลของแท้เลยสัตว์ เหี้ยมาอีกสามตัวบอล
โอ้โห
แม่งมาเป็นแก๊งอาชีวะแม่งชี้หน้ากูด้วยเฮีย บอกไอ้เฮียนี่เลยทำลูกพี่เราอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เควินมึงอีกแล้วเหรอ
เฮ้ยเหี้ยแม่งหลบ ไอ้สัตว์แม่งโยกหลบ
ใช่ไหม ใช่ไหมแม่งโยกหลบไอสัตว์ดิจิตอล
เหี้ย เหี้ย คือแม่งรู้ว่าจังหวะสุดท้ายที่กูจะกดปล่อยไอ้เหี้ยแม่งปุ๊บหลบไอ้เหี้ยเอ้ย
เออ ใช่ปะ
กูนี่เป็นโอบิวันเลยช็อตเมื่อกี้ข้าอยู่ที่สูงกว่าสัตว์ เฮ้ยกูกระโหลกจะเต็มแล้ววะเฮ้ย
เควิน เฮ้ยไอ้เฮียนี่มึงชิวขนาดนี้เลยเหรอ
เร็วเร็วเลย เฮ้ยโอ้ เอ้า อยากสปอร์ตเลยเหี้ย
ทำตก
เหี้ยไปกดกูเยอะเหรอ
โอ้ย
โอ้ยเหี้ยไม่ลุกเลย
หายล่วงสองแล้ววะ respawn เลยนะเออ เฮ้ยเฮ้ยมันไปตีเควินไอ้สัส
มันต้องละ เฮ้ยเหี้ย
โอ้โหยันหน้าเควินกูล่วงเลยสัส ล่วงไอ้สัตว์โดนหัวทีเดียวนอน นอนก็เฮียแล้ว ไอ้สัตว์นอนแล้วก็ลุกขึ้นมาได้ไอ้เหี้ยคนเหล็กเออเควินกูก็ลุกขึ้นมาแล้วก็นอนเหมือนกัน เฮ้ย
เฮ้ยขึ้นมาทำอะไรอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยทำอะไรอะ เอ้า
ไม่รู้
เอามึงไม่รอดูมันให้ทำก่อนเหรอ มึงแม่งโคตร
เมื่อกี้ก็น่าจะมันน่าจะนั่นแหละใส่เราแหละพี่
โคตรนั้นเลย ล้มไปดูโด เฮ้ย มันคนละเผ่ากันนะ
จะได้ไม่ต้องมา
เฮ้ยหลุด เออมึงมึงเป็นวิทย์ เฮ้ย ไอ้เหี้ย เฮ้ย
หืม
มัน มันมันซ่อนในพุ่มไม้
ตัวไหน
ไอ้ตัวดำๆขาสี่ขามัน มึงเห็นพุ่มไม้ที่เป็นแบบสีน้ำตาลเนี่ยคล้ายๆอย่างเงี้ยแต่เป็นสีน้ำตาลอ่ะ
อ่า
แม่งกูวิ่งใส่ปุ๊บแม่งแบบฮิฮิกระโดดออกมา มึงดูเควินดิไอ้เหี้ย มันเอาไอ้เหี้ยมันมันเรียกคนมาดูมันลุกเลยสัส
เออ
หัวมันจะจุ่มกองไฟอยู่แล้วไอ้บอลไอ้บอลแขก เควินมึงทำเหี้ยอะไรเนี่ย
เออคนนึง
เดินเหยียบไฟตายอีก